ลับเฉพาะสายทหารซองแดงเจ้ไพลิน สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์อีกเช่นเคยเนาะจ้ะแอดมินก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งแนวทางดีๆรัฐบาลไทยส่งท้ายปี 30 ธันวาคม 2565 ซึ่งชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของลับเฉพาะสายทหาร ต่อด้วยแนวทางซองแดง ต่อด้วยเจ้ไพลินตกท้ายด้วยแนวทางของภาพปริศนาเนาะจ้ะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของลับเฉพาะสายทหารกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทย 30 ธันวาคม 2565 ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลักเก้าตัวเดียวพี่น้องเด้อวิ่งบนเก้าตัวเดียวชุด3ตัวที่ให้ก็คือ970 097ชุด2ตัว70และ97เด้อจ้ะ70และ97 970 097มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางลับเฉพาะสายทหารเช่นกันเนาะจ้ะชุด3ตัว980 981ต่อโดยชุด2ตัว80 90 81และ91นะจ๊ะต่อโดยแนวทาง2ตัวล่างเพิ่นให้96เด้อพี่น้องเด้อล่าง96บน980 80 90 981 81และ90จ้ารับเฉพาะสายทหารแคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้ามาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของซองแดงเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็สั่งวิ่งหลักศูนย์ตัวเดียวเด้อพี่น้องสั่งวิ่งศูนย์ตัวเดียวชุด3ตัวที่ให้ก็คือ207 208 207 208ต่อด้วยชุด2ตัวบนล่างซึ่งก็คือ07 08 72และ28เด้อพี่น้องเด้อ07 08 27และ28แนวทางซองแดงมาเบิ่งต่อกันที่ขนมไทยกันต่อจากขนมไทยเจ้ไพลินนะพี่น้องรัฐบาลไทย 30 ธันวาคมรับโชคต้อนรับปีใหม่กันด้วยเม็ดเดียว529เด้อพี่น้องเด้อ529ชุด2โต92 95และ25ต่อด้วยโตกัน53และ54จ้ะโตกัน53และ54 3ตัวเม็ดเดียว52 529จ้ะ ชุด2ตัว92 95และ25แนวทางขนมไทยเจ้ไพลินจ้าแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแล้วก็จัดเด้อพี่น้องเด้อค่ะแม่นมาก มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางภาพปริศนากันต่อเนาะจ้ะรัฐบาลไทย30ธันวาคม ภาพปริศนาชุดนี้ก็คือ468 804 487 678 380และ872นะพี่น้องเด้อ804 487 678 380 872เน้นให้468เด้อพี่น้องเด้อตัวใหญ่ๆตัวเน้น468ต่อด้วยชุด2ตัว60 80 20 62 82และ72เด้อพี่น้อง60 80 20 62 82และ72แนวทางภาพปริศนา แคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งเด้อจ้ะบ่ว่าสิเป็นแนวทางลับสาย บ่ว่าสิเป็นแนวทางลับเฉพาะสายทหารซองแดงเจ้ไพลินภาพปริศนาเอาไว้เพียงตัวเลขในการ เลือกซื้อ lottery กันนะจ๊ะแอดมินเอามาให้เบิ่งแล้วก็แคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า